ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในขณะที่อุณหภูมิลบสองเราก็ต้องไปเฮ็ดงานจ้ะ กินไข่ดาวจ้ามานี่ พี่น้องบอก กินไข่ดาวจ้า สิหนาวสิร้อนเราก็ต้องไปนะพี่น้องเนาะ อู้แตกอันนึง แตกเนาะบัดนี้ ว่าแต่บ่งามซ้ำ เฮ็ดไข่ดาวไปกินจ้ามื้อนี้ จักสิกินข้าวกับหยัง ไข่ใบนี้แตก พี่น้องได้กินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้ มากินไข่ดาวน้ำกันได้จ้า กินไข่ดาวเฮ็ดไข่ดาวแล้วห่อข้าวแล้วจังสิไปกินนั่นกาแฟ ตื่นมากกับว่าถ้าได้กินกาแฟก็ปวดหัวจักหน่อยๆได้อพี่น้องก็กินกาแฟไปก็มีแห้งแล้วบัดนี้ มันคือสิติดเนาะ สามันเถาะติดกาแฟ ก่อนจะกินกาแฟก็ต้องกินนมก่อน กินนมกินน้ำกันน้ำส้ม จักหน่อยโอเคแล้วจ้ะพี่น้องบ่ ใบนี้แตก ใบนี้ งาม โอเคแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว เฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินน้ำส้มก่อนพี่น้อง กินน้ำส้มจ้า แล้วก็กินนมตามไป บ่แม่นเฮ็ดกับข้าวแต่จะเฮ็ดไข่ดาวจ้า เฮ็ดไข่ดาว แล้วจังสักพักหนึ่งแต่จะกินกาแฟพี่น้องต้มกาแฟกิน กับกล้วย เนาะ จะบ่ถือ หมดแก้วนึงแล้ว ว่าได้อยากนะพี่น้องแต่ก็ต้องกินเพื่อสุขภาพเนาะ คันว่าให้อยากบ่อยากดอกแต่อยากกินเพื่อสุขภาพ คันสุขภาพเฮาบ่ดีร่างกายเฮาก็บ่ดีเฮาก็เฮ็ดงานก็ลำบากเนาะ ไป ไปนั่งพักจะข้าวนึงก็กินกาแฟจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยทั่วโลกเนาะ กิน น้ำส้มแล้วก็กิน นม แต่เช้าเนาะเอาต้องกินเนาะเพื่อสุขภาพเนาะเพราะว่าจริงๆบ่ได้อยากนะ แต่ก็ต้องกินเพื่อสุขภาพเพราะว่าเฮาอยู่นี่ กระดูกมันสิได้กินนมก็ว่าอันแก้กระดูกเนาะให้เสริมกระดูกเนาะร่างกายให้กระดูกมันแข็งแรงเนาะ กันว่ากินนมก็ดีนะมันมันบำรุงกระดูกเฮาให้กระดูกเฮาแข็งแรง คันว่ากินน้ำส้มก็ระบายพี่น้องให้มันระบายนะ ระบายเพราะว่าเฮาต้องกินกระสันเฮาก็ ระบายยากเนาะบอกซื่อๆสันเนี่ยอย่าว่ากันเนาะ แล้วสักพักหนึ่งก็มากินกาแฟห่อนตามลงไป กินกาแฟห่อนๆกับกล้วยจ้ะนี่ กล้วยนี่แหละเนาะ กล้วยก็กินมากจักหน่อยนึงแล้ว มันถึงจะซอยกันระบายพี่น้อง มันจะซอยกันระบาย ก็ดีเนาะเพียงแต่ว่า ก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างอะเนาะกาแฟก็ เฮ็ดให้ใครเอ่อ เศร้าง่วงนอน <laughs> คันบ่กินก็เคยกินเนาะพี่น้องกันว่าบ่กินก็โอ้ย เป็นหงุดหงิดกันว่าตื่นสวยๆก็บ่ได้ได้กินกาแฟก็ปวดหัวนะก็บ่ได้ได้กินกาแฟนะเป็นโรคอัน เป็นติดไปแล้ว เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งไปแล้วสร้างมันเถอะเกี่ยวกับกาแฟ เขาก็กินกันทั่วโลก หนาวแห้งพี่น้องหนาวหนาว อันเมื่อคืนน่ะทางสกอตแลนด์น่ะ ทางสกอตแลนด์น่ะลบสิบห้า แต่แต่โตเมืองที่เขาอยู่เนี่ยลบห้า นะโตเมืองที่เขาลบอยู่ณตอนนี้น่ะยังลบสองอยู่เลยณตอนนี้ยังลบสองอยู่ หนาวพี่น้องก็ใส่เสื้อลายโตนะให้มันอุ่นเฮ็ดร่างกายมันอุ่นวอร์มให้มันอุ่น เพราะว่ายามเฮายางไปเฮ็ดงานมันสิบ่ต้องหนาวมากนะก็จังว่าใน คือจังว่าเด็กน้อยมันนั่นเล่นเล่นน้ำแข็งเนาะ มันคือสิเล่นเล่นน้ำแข็งมันก็สิ เห็นแม่น้ำนั้นเป็นน้ำแข็งก็แต่แล่นลงไปก็จมลงไปเลยสิพี่น้อง น้ำแข็งมันมาทันได้แข็งโตพอนะเพราะว่า ข้างล่างสุดๆมันยังเป็นน้ำอยู่นะน้ำแข็งเพราะคนก็ไปเหยียบมันมันก็น้ำหนักมันเกินมันก็สิแตกเด็กน้อยก็จะจมลงไปเนี่ยพี่น้อง นั่นนะที่ก็ออกข่าวเนาะ เด็กน้อยก็เสียชีวิตลงไป สามคนเพราะว่า แค่ลงไปหอดข้างล่างก็คือหัวใจวายไปเลยเสียแล้วพี่น้องนะมันหนาวแห้งเนาะ มันหนาวบักสุดๆนั่นน่ะ คือจังข่าวมันออกนั่นล่ะ เห็นแล้วก็หดหูใจนำพ่อแม่ แต่ก็ต้องสอบสวนพ่อแม่นะว่าเป็นหยังคือปล่อยให้ลูก ไปจังสันนะ ก็ต้องสอบสวนพ่อแม่นะ จังสี่นะอยู่อยู่อยู่เมืองนี้นะก็จะเป็นสี่นะพี่น้องนะ ก็ว่าคือจังปล่อยลูกหลานไปจังสั้น นั่นล่ะ <coughs> ก็ อยู่ไสก็มีคือกันนะหมู่นี้มันมันผิดพลาดได้เนาะก็เลยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้องเนาะ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับมัน ชีวิตคนน่ะนะ มันอันตรายคืออย่างพ่อใหญ่เลยเลิกงานมาเมื่อคืนก็บอกว่าที่รัก ฉันน่ะเกือบลื่นล้มตรงที่เธอลื่นตรงนั้นแหละตรงที่เธอเคยลื่นน่ะนะมันลื่นมันมันเป็นน้ำแข็งพี่น้องแล้วย่ำแล้วเราเลิกงานมาย่ำเมื่อเช้ามัน เราเลิกงานเราเข้ากลางคืนนะพ่อใหญ่เราเข้ากลางคืน เราเลิกงานมาย่ำเช้าก็ มันสลัวสลัวมันบ่ทันได้เห็นอีหยังเพราะสัตว์อะเนาะ ยางลงรถมากับยางขึ้นเนินมามันก็เป็นน้ำแข็งนะมันก็บ่เห็นน่ะนะ เราว่าเรามืนเหมือนแต่มันบ่ได้ล้มแล้วเราเรามืน อันตรายนะ อันตรายมากเลยแหละ แห่งปีนี้ก็บอกว่าปีนี้นะก็บอกก็เตือนไว้แล้วว่า ปีนี้หิมะสิตกหลายเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้าน ตกแห้งพูนตกทางนิวซีตกตกทางอันนิวคาสเซิลตกทางอันอีกเมืองหนึ่งอ่ะที่บ่แม่นเมืองก็อยู่นะพี่น้องเมืองก็ตกหลายคือกัน เมืองอะไรก็ตกหลายคือกันเมืองเขาอยู่นะก็ตกหลายแต่เพียงแต่ว่าบ่หลายจำมันเมืองอื่นเขานะเมืองอื่นเขาเนี่ยหิมะสูงซ้ำนี่นะพี่น้องสูงซ้ำนี่แล้วก็รถติดสนั่นหวั่นไหวรถนี่ไหลนะนะขับไปกันไหลลงถนนหนทางก็มีรถรถนะมันไหลนะเกิดขึ้นเนินนะคือจังเนินมองเฮียนข่อยพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงเลยนะ ว่ามีรถใดขึ้นมาได้เลยนะรถก็สิอยู่ข้างล่างหมด รถอันสิอยู่ข้างล่างหมด บ่มีรถใดขึ้นมาได้เพราะมันเป็นเนินแล้วมันก็มีแต่ ไหลลงไปเลยค่ะมีรถใดมาเนี่ยก็ไหลลงไปเลย มันอันตราย มีแต่เด็กน้อยหรือคนก็ไปเล่นอันอันหิมะกันนะเล่นสกีกันนะเห็นหิมะเขาก็สิเล่นแบบว่าลางคนก็สิเอาแบบจังใดเอาคล้ายๆสกีนะไปกับไปนั่งแล้วก็ไหลลงไปสิเยอะแยะเนี่ยมัน ยามหิมะมาหลายๆนะพี่น้องเขาไปเล่นกันมองในมองเฮียนข่อยนี่ล่ะหลาย รถมันขึ้นบ่ได้แล้วก็ก็ขึ้นไปติดป้ายปิดถนนเลยว่าอันตรายบ่ให้คนบ่ให้รถเข้ามาผ่านมา นี่แหละ ก็มีดีก็มีเสียมี ดีคือว่าเออมันก็สวยงามตามตามธรรมชาติของมันเนาะ คันเสียก็คือจังเสียจังซี่แหละพี่น้องเสียจังเฮายางยากหยังยากไปจังซี่ล่ะ คันว่า โอเคบ่ กันว่าระหว่างฝนตกกับหิมะตกก็สิเอาหิมะตกเพราะว่าฝนตกเนี่ยมันจื้น มันเฉอะแฉะมันเปื้อนนะแต่กันหิมะตกอะเบิ่งสวยงามแล้วก็เบิ่งเสียก็คือว่า สิละย่างไปกับมันคันมันบ่ทันละลายมันก็สิเป็นน้ำแข็งเฮาก็ย่างอันตรายคือกันอันตราย เกิดว่าฝนตกตกแห้งๆนะพี่น้อง ท่วมท่วมเมืองท่วมเมืองอะไรที่ต่ำๆน่ะเป็นท่วมเมิด การเลือโตนเพิ่นได้บัดนี้แล้วโตนทั้งอันผู้เฒ่าผู้แก่น้ำท่วมน่ะ หนาวก็หนาวได้อพี่น้อง ตกบ่พอย่ำคืนมาหิมะตกมาอีกน้ำก็ท่วมบ้านอีกพี่น้องคิดเบิ่งมันทรมานขนาดใด ทรมานนะ ทั้งหิมะคันว่าบ้านเฮากันว่าน้ำท่วมก็แค่ท่วมก็บ่มีหิมะบ่มีน้ำบ่มีเย็นน่ะบ่มีบ่ แต่จังใดมันก็บ่ดีกันนะก็ว่าระวังก็ว่า น้ำท่วมก็ว่าบ่ดีเพียงแต่ว่า บ้านเฮามันมันมันบ่หนาวคือบ้านเขา บ้านเขาน่ะโอ้ ทั้งหนาวทั้งน้ำท่วมจากสิใหญ่ ยับใหญ่กันไปทางใด ทรมานกันว่าตกกันว่าฝนตกน้ำนะ เขาก็ยังว่าเอาเอาเลือกเอาหิมะเพราะว่า หิมะมันท่วมแต่มันก็บ่ได้ท่วมเพราะมีน้ำมาท่วมจนว่านี่นะ ถึงมันสิท่วมจักพักนึงก็ละลายออก แต่กันน้ำท่วมนะพี่น้อง ทั้งหิมะทั้งน้ำ นี่ล่ะมาน้ำกันเลยล่ะ คือจังซอยกันประดาประเดิมมัน ประดังเขามานะเกิดจังลังเทือกะ คือจังไฟกับน้ำนะกันว่า ลมกับไฟคือจังลมกับไฟคือจังซอยกันสิกันว่าลมไฟมากกับลมกับมาน้ำสินะพี่น้องนั่นน่ะ อันนี้คือกันลังเทือกับลังปีนะกับภาวนาปีนี้อย่าให้มีฝนตกมาท่วมเขาเนาะ ภาวนาอย่าให้เป็นสั่น กันว่าหิมะตกแห้งๆกับบ่เป็นหยังแต่อย่าให้มีฝนมาน้ำ คันฝนมาน้ำเนี่ยท่วมหมด ทั้งหิมะทั้งฝน ลำบากพี่น้องลำบากหลายเว้าซื่อๆเนี่ยลำบากหลายกันว่าเนี่ยแต่ สำหรับคนที่อยู่เมืองต่ำๆน่ะอยู่บ้านอันต่ำๆแต่ข่อยก็อยู่เทิงเนินเนี่ยพี่น้องก็อยู่เทิงเนินสูงนี่ล่ะแต่ก็ห่วงคนอื่นก็อยู่ต่ำๆคือกัน เป็นห่วงฝูงอันสัตว์ฝูงงัวฝูงแกะฝูงนั่นน่ะโอ้พี่น้องเลยโตน คันว่าหิมะตกท่วมมันนะ แกะลังเตือกับลังโตก็เห็นแต่คอมันก็ก็แก๊กมันก็ ขึ้นมาสินะมันโผล่แต่อย่าให้น้ำขึ้นมาน้ำกับน้ำมันน้ำกับลังโตก็ตายนะมันหนาวแห้งเนาะ มันตายกันว่าหนาวหิมะมันอยู่มันทนได้ อันสัตว์โมนี่เพราะว่ามันมักความหนาว กันว่าน้ำท่วมมัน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 ทนบ่ได้มันตาย นั่นแหละมาบอกสู่พี่น้องฟังแต่ จังใดเฮาก็อยู่ให้ได้เนาะพี่น้องบ่มีปัญหาเรื่องมันมันบ่มีปัญหาเรื่องการอยู่แต่ว่าเฮามาเว้าให้ฟังว่าเออ บรรยากาศมันแตกต่างกับกับอันที่เฮาเคยอยู่มาบ้านเฮา บรรยากาศมันแตกต่างกับที่ว่า เฮาเคยอยู่บ้านเฮาว่าเป็นจั่งใดนั่นน่ะเฮาก็มาอยู่บ้านนี้มันก็ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะเนาะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ที่ทนจากนี้ไปอยู่พุ่นน่ะเดือนเมษาพี่น้องก็สิหมด <laughs> จนถึงเดือนเมษาไปแล้วพี่น้องนี่แหละ ก็สิหมดนะ แต่ ที่แน่ๆก็เป็นห่วงอันสงสารเด็กน้อยเนาะบอกกลับไปกลับมาก็มาบอกเรื่องเด็กน้อยที่ว่ามันนั่น หิมะตกแล้วมันก็น้ำแข็งมันก็น้ำแข็งมันเป็นน้ำมันน้ำหนองนะมันเป็นน้ำหนองน้ำเป็นน้ำแข็งนะ เด็กน้อยก็สิแล่นลื่นไปจังซี่เนาะก็สิลื่นลงไปจังซี่เนาะ ลงไปก็จมไปเลยนะ คือสิแล่นเล่นคือสิคิดว่ามันเป็นน้ำแข็งแข็งแข็งก็บ่จักก็สิ ลื่นลงไปนะ <coughs> บ่แม่นว่าไปเฮ็ดเป็นนั่น อันนั้นว่าสเก็ตบ่เป็นนี่เล็กน้อยก็ได้สเก็ตก็สิไหลตูดไปเลยก็ได้จมไปเลยแต่บัดนี้ นี่โตน แห่งหนาวนำ คันว่าลงจมลงไปแล้วก็หัวใจวายเลยแหละเพราะมันหนาวแห้งเนาะ โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงเลยแหละมันหนาวแห้ง มีดีก็มีเสีย ทุกอย่างคือกันพี่น้อง ธรรมชาติ บ่แม่นว่าสิดีอย่างดีดีทุกอย่างก็เสียทุกอย่าง มีดีก็มีเสียทุกเรื่องกันบ้านเฮาก็ว่ากันว่าฮ้อนฮ้อนก็จนเป็นไฟป่าไฟหยังเนาะ ฮ้อนก็แห้งแล้งไปสิก็ บ่มีจังซี่ก็มีจังซั่น ทุกอย่างนั่นล่ะเฮาก็ต้องอยู่ให้มันได้ตั้ง ทั้งสภาพบ้านเฮาทั้งสภาพบ้านนี่ก็คือกันนะคันเฮาสิเปรียบเทียบแล้วก็สิคือกัน เพียงแต่ว่า เฮาต้องบวกคิดเนี่ยคือกันน่ะนะเอออยู่บ้านเราก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นั่นล่ะคันเฮาจะบอกอุ๊ยบ่ดีบ่ดีบ่ดีซั่นสิ มันก็บ่มีหม้องใดดีหรอกมันก็บ่มีหม้องใดที่ว่าบ่ดีหรอก คือกันทุกหม้อง คือกันบ่แม่นว่าดีหลายดีแฮง ดีหลายดีแฮงหม้องนั้นบ่ดีแย่มากบ่แม่นจ้ะ <laughs> มีดีและไม่ดีคู่กันทุกๆอย่าง เนาะ ของหยังก็จะคือกันหมดเลยพี่น้องเอ้ย เขาจะเฮาอั่น ปรับสภาพมันได้เปลี่ยนแปลงให้มันอยู่ได้ มันก็อยู่ได้หมดนั่นล่ะเพียงแต่มาบอกพี่น้องฟังว่า เกิดว่าฝนตกกับหิมะก็สิเลือกเอาหิมะก็บ่อยากเอาฝนตกอยู่นี่นะหนุ่มช่วงเดือนนี้นะ เกิดว่าฝนตกมาน้ำน่ะเดี๋ยวหิมะก็ตามมาน้ำแล้วก็ ท่วมบ้านท่วมซองโอ้ยแย่หนาวน้ำฝนตกน้ำหิมะน้ำ หนาวหนาวหนาวทนทนทน นั่นน่ะ อันนั้นจังไดล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เนาะ คนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะมานี่ก็มาเว้าเรื่อง อันนี้ละมาเฮ็ดไข่ดาวพ่อพี่น้อง ไปกินไปเฮ็ดงาน แล้วก็มากินน้ำส้มน้ำน้ำนี่ละเรื่อง ชีวิตประจำวันของ ของของเมียฝรั่งคนหนึ่งที่ว่า ต้องสู้ทุกอย่าง ที่ว่าจากบ้านจากเมืองมาเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ